ที่ผมหายไปอะผมไปหาร้านอร่อยครับ แต่มันไม่เจอหายไปหลายวันนี่คือไปหาร้านอร่อย แต่มันไม่เจออร่อยจริงๆครับ ก็คืออย่างบางร้านที่เขาแนะนำไปก็คือจะต้องนัดล่วงหน้าครับ เพราะว่าบางทีเขาจะมีงานนอกอย่างที่คุณอาราดาเขาแนะนำมา บางร้านที่เขาแนะนำมานะ จะมีงานนอกแบบด่วนแบบกระทันหัน ก็เลยจะต้องนัดวันกันอีกทีก็เลยยังไม่มีมาให้คุณดูครับ เออแล้วก็อะไรนะ เออไปเจอร้านลับมาอยู่สองที่ครับ แอบขายอยู่แล้วอร่อยมากด้วย แต่ ด้วยเหตุผลคนใดไม่ทราบทางแม่ค้ากับพ่อค้าไม่สะดวกที่จะให้ถ่ายคลิปครับเออก็เลยไม่มีมาให้คุณดูเสียดายครับ แล้วก็วันนี้ มาได้ร้านที่คุณแม็กซ์ศิวกรเขาแนะนำผมมาเขาแนะนำมาเมื่อวานนะ ผมก็เลย รีบบึ่งมาเลย เนื้อป้านี่ก้อนเบ้อเร่อเลยอ่ะ
มันต้องหั่นอย่างนี้
อืม มันต้องหั่นแบบนี้
ใช่
แล้วแบบเนื้อมันเต็มปากเต็มคำดูดิ
ใช่
ถ้าหยุดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เปิดขายตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้า
โมงครึ่งประมาณ
โมงครึ่งไปถึงกี่โมงป้า
บ่ายสอง
บ่ายสองหยุดเสาร์อาทิตย์โอ้โห
อันนี้ตกไหม ตกไหม น้ำตก
นี่เดี๋ยวแอบหลอกถามป้าไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วเนื้อป้าก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆ โอ้โหแบบน่ากินนะผมกินเข้าไปผมยังแบบโอ้โหอันนี้หน่อยต้องเป็นลูกค้าประจำแล้วล่ะ ได้ไหมป้าเป็นลูกค้าประจำได้ไหมได้
แต่ต้องรอนานนะคะจะช้า
<laughs> ไม่เป็นไรรอได้อร่อยอร่อยแบบนี้รอได้ สวัสดีครับกินกับนายตูนนะครับ วันนี้ผมมาตามคำแนะนำของคุณแม็กซ์ศิวากรนะครับ ที่เขาแนะนำผมไปนะ เมื่อวานนี้เขาแนะนำมาเมื่อวาน ผมก็รีบบึ่งมาวันนี้เลยอ่ะตามใจ เอฟ ซี ครับ <laughs> แล้วก็มาลองชิมดูแล้วอร่อยครับ ผมตักเข้าปากไปสองคำนะสดน้ำไปสองคำขอป้าเขาถ่ายคลิปเลย แต่ว่าป้าเขาไม่สะดวกที่จะคุยด้วย เพราะว่ามีลูกค้ามาตลอดคุณดู เฮ้ยเป็นร้านลับนะ อยู่ในดงในสวนอย่างเงี้ยคุณดูดิ เออก็คือแต่แต่แต่อร่อยครับที่นี่อยู่ที่ตำบลบางแม่นางอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับอยู่ในสวนเลยนะก็คือเข้ามาเขาจะเป็นนะเป็นแนวออกเป็นเป็นท้องนาหน่อยถ้าเกิดไปนั่งด้านในนู้นนะนะผมไปนั่งด้านในนะแล้วก็มีลูกค้ามาตลอดคุณเห็นไหม ราคาสตาร์ทเริ่มต้นสามสิบห้าบาทก๋วยเตี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปถ่ายป้ายเมนูให้ดูอีกทีละกันแล้วก็คนมากันเรื่อยๆตลอดเลยครับ รสชาติอร่อยดีก๋วยเตี๋ยวเนื้อเตี๋ยวหมูเท่าที่เห็นนะครับ ป้าเดี๋ยวผมสั่งเพิ่มได้เลยไหมเนี่ย ผมเอาเอาเป็นบะหมี่เนื้อเนื้อเปื่อยครับแห้ง
รู้น้ำไม่แห้งนะ
ทางนู้นน้ำไม่แห้ง <laughs> วัวออกไปข้างนอกครับนี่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  ก็จะประมาณนี้ครับนี่ ขอบคุณคุณแม็กซ์ศิวกรนะครับที่แนะนำร้านอร่อยๆวิวดีๆแบบนี้มาให้นะครับ บางใหญ่นี่เองครับ อ่ะนี่แล้ว ผมไปสั่งมาเมื่อกี้นี้ ตอนเข้ามาทีแรกครับแล้วก็ลองชิมดูเลย ก็อร่อยจริงๆครับอย่างที่คุณแม็กซ์ศิวกรเขาบอกเออ อันนี้สามสิบห้าบาทครับ อืม เป็นไงคุณแล้วคุณดูนี่ เนื้อเขาเป็นก้อนๆเลยนะหนาๆเลยนี่ อู้ยนี่รอดการจับกลุ่มเออนี่นี่นี่ เป็นไงเดี๋ยวไม่ยอมโฟกัสนี่ อ่าเปลี่ยนมือเรียบร้อยครับอันนี้น่าจะถนัดกว่าเดิมนี่ โอเคคุณดูอาจจะมืดๆไปหน่อยนะนี่สามสิบห้าบาทแต่คุณได้เนื้อแบบเป็นก้อนหนาๆอย่างนี้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ย คุ้มๆอ่ะเฮ้ยเป็นร้านลับนะครับอยู่ข้างในเข้ามาในซอยเขาเรียกว่าอะไรซอยจันทองเอี่ยม อ่าแถบบางใหญ่นะเขตบางใหญ่เออไม่ใช่ไปทางบางบัวทองนะคนละทางกัน อ่า คือผมมาเนี่ยผมมาจากทางอ่าบางใหญ่ซิตี้เฮ้ยทางนั้นแหละครับวิ่งมาแล้วก็เข้าซอยจันทองเอี่ยมทางซ้ายมือมาแล้วก็มาเข้าทางไว้ง่ายเดี๋ยวคุณหากันจากแมปเอาแล้วกันเขาร้านเขาก็มีอยู่นะหาไม่ยากหรอกนี่นี่ผมถูกใจจริงๆเลยก้อนเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวสั่งไปเมื่อกี้ก็สั่งเพิ่มไปแล้วเดี๋ยวชิ้นนี้ก่อนแล้วกัน เต็มปากเต็มคำครับเออ มาเถอะมาลองดูเฮ้ยอร่อยนี่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ กลมกล่อมลงตัวครับผมไม่ต้องปรุงเสียเวลาอร่อยอยู่แล้ว อืม คุณดูดิ ได้บรรยากาศแล้วแล้วลมเย็นๆสบายๆผมไม่ต้องเปิดเลยนะพัดลมเนี่ยเนี่ยลมเย็นสบายๆเลยครับ
เอาเมื่อเส้นเล็กแห้งเหรอ เล็กแห้งเปื่อย
บะหมี่แห้งครับ
บะหมี่แห้งเนื้อเปื่อยใส่
ครับผม
ใส่ถั่วลิสงใส่ซีอิ๊วดำใส่อะไรได้ปกติ
ครับ ครับ
บะหมี่นะ
ครับผม เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยก็คือลูกค้าเยอะแล้วก็ไม่ได้จดไว้เมื่อกี้เพราะว่าเอ่อ ไม่คิดว่าจะมีคนทยอยกันมาเยอะขนาดนี้ครับ เออแค่นี้เขาขายกันไม่ทันแล้วมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูและเนื้อนะ อ้าวมาแล้วครับอันนี้มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีทั้งหมูและเนื้อใช่ไหมครับเนี่ยอ๋อ
มันมีหมูหมักกับหมูตุ๋นเอ้ยเนื้อตุ๋น
อ่าคืออะไรนะหมูหมูสดใช่ไหมฮะ
หมูสดแล้วก็หมูหมัก
หมูสดกับ หมูหมัก
แล้วก็เนื้อตุ๋น
เนื้อตุ๋น อ่าที่ร้านเขาจะเขาเรียกว่าอะไรคุยกันไม่เก่งอะไรฮะก็คือผมต้องจะต้องอ่าอาศัยไล่เองด้วยนะแล้วก็สอบถามข้อมูลนะมาต่อกันครับนี่นี่นี่คุณดูผมอยากให้คุณมากันจริงนะคุณเป็นสายเนื้อนะ ที่นี่มีทั้งเนื้อและหมูเออคุณก็มาลองดูแล้วกันชอบแบบไหนนี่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  แต่ผมมันสายเนื้อผมก็ต้องสั่งเนื้อดูแล้วเนื้อก้อนแบบเป็นก้อนๆมาเลยขอบคุณคุณแม็กซ์ศิวกรอีกทีครับที่แหมแนะนำร้านอร่อยขนาดนี้มาให้ผม โหคุณดู เฮ้ยน่ากินจริงๆ <laughs> เอาสักคำหนึ่งก่อนชิ้นใหญ่ๆเนี่ยอืมอืม อืม เนื้อนุ่มครับไม่เหนียวนุ่มหอมหอม อิจฉากันนะเด็กอืม เดี๋ยวผมคนแป๊บหนึ่งนะ เอาครับเรียบร้อยมาต่อกันดีกว่านี่โอ้โห เนื้อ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  เอาละครับอ่า จวนจะหมดแล้วล่ะผมซัดไปสองถ้วยเลยอันนี้ก็เดี๋ยวผมยังไม่หมดนะผมเก็บไว้ซดเพราะว่ายังมีอยู่อีกหน่อยเผลอๆอาจจะมีสั่งอีกถ้วยหนึ่งครับ นานๆจะมาเจออะไรถูกใจแบบนี้นะครับแล้วก็ที่ผมหายไปผมไม่ได้หายไปไหนหรอกผม ไปหาร้านอร่อยมาให้คุณดูก็จะมีร้านลับแบบนี้บ้างตอนนี้ฝนตกแล้วครับอ่า ฝนตกแล้วอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู ในร้านที่ผมนั่งมุมในสุดเลยนะใกล้กับที่เก็บของเขาเลยอ่ะ ที่ผมหายไปอ่ะผมไม่ได้หายไปไหนอย่างที่บอกไปหาร้านอร่อยครับ แต่มันไม่เจอหายไปหลายวันนี่คือไปหาร้านอร่อยแต่มันไม่เจออร่อยจริงๆครับก็คืออย่างบางร้านที่เขาแนะนำไปก็คือจะต้องนัดล่วงหน้าครับเพราะว่าบางทีเขาจะมีงานนอกอย่างที่คุณอาราดาเขาแนะนำมาบางร้านที่เขาแนะนำมานะ จะมีงานนอกแบบด่วนแบบกระทันหันก็เลยจะต้องนัดวันกันอีกทีก็เลยยังไม่มีมาให้คุณดูครับ เออแล้วก็อะไรนะ เออไปเจอร้านลับมาอยู่สองที่ครับ แอบขายอยู่แล้วอร่อยมากด้วยแต่ ด้วยเหตุผลคนใดไม่ทราบทางแม่ค้ากับพ่อค้าไม่สะดวกที่จะให้ถ่ายคลิปครับเออก็เลยไม่มีมาให้คุณดูเสียดายครับแล้วก็วันนี้ มาได้ร้านที่คุณแม็กซ์ศิวกรเขาแนะนำผมมาเขาแนะนำมาเมื่อวานนะ ผมก็เลย รีบบึ่งมาเลยเพราะว่าจะมี เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านที่แนะนำเข้ามานะจากทาง Facebook ด้วย Facebook ส่วนตัวด้วยอะไรด้วยนะฮะ อ่าก็ ส่วนมากจะมีแบบอร่อยๆซะส่วนใหญ่เออ นะฮะขอบคุณมากครับที่เพื่อนๆสมาชิกแนะนำร้านอร่อยเข้ามาส่วนคลิปนี้คงไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวแพร่มากจะไม่ดีเดี๋ยวจะรำคาญผมอ่ะขอตัวลากลับก่อนนะครับบ๊ายบาย